เป็นไงปลอดภัยดี
ยังครับผมไม่ได้แจ้ง
ยยังได้ปลอดภัยวันไหนดิ เอายังได้ปลอดภัยกลับมาเร็วเถอะ ฮะ เตือนละเด้ มันเตือนละเด้
ก็เตือนอยู่แต่ว่าท่านได้แจ้งว่าปลอดภัย
เออ เขาต้องเตรียมพร้อมละมันเตือนแล้ว
โดรนกำลังบินอ้อมที่อยู่
เออ ได้ยินแต่เสียงแล้วอยู่ไกลอยู่เนี่ย อยู่ไกลเติบอยู่ รอสัญญาณหวออย่างเดียว เตรียมตัว
รอหัวไง
เออเตรียมตัวรอสัญญาณหวอ วันนี้ตีสาม แปดนาที
ตรงเวลาเป๊ะ
เออ
ตามนัด
มาแล้ว แจ้งเตือนมาแล้ว นอนได้แล้วนอนได้แล้ว ปลอดภัยแล้ว นอนได้แล้ว นอนต่อพี่น้องนอนต่อปลอดภัยแล้ว บ่มีหยังหลายมื้อนี้อยู่ไกลยิงอยู่ไกลอยู่ แต่ว่าสัญญาณมันแจ้งเตือนเพราะว่ายิงเข้ามาในประเทศอิสราเอลนะครับ อ๋อได้โอกาสพอดีเลย
เวียนเลย
เออปลุกมาเฮ็ดเวรเลย
โอ้ตีสามเลย
เออปลุกตีสามเม็ดกับเขาพอดีเลย หนึ่งเขาพี่น้องข้างหมอเขาพอดีเตรียมตัว พอดีละ เฮ็ดกับเขาไปเลยได้ตื่นแล้วเพิ่นว่า ปลอดภัยหายห่วงครับมื้อนี้ เขานอนครับพี่น้องปลอดภัยแล้วครับมื้อนี้ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆสวัสดีท่านผู้ชมครับผม มื้อนี้กะ มาอัปเดตสถานการณ์คือเอาครับพี่น้องสถานการณ์ การสู้รบระหว่างอิหร่านกับอิสราเอลนะครับพี่น้อง ครับ เมื่อคืนก็ยิงมา เมื่อคืนยิงมารอบนึงพี่น้องตีสามกว่าๆครับพี่น้อง ยิงมาหนึ่งรอบแต่ว่าหวอสัญญาณเตือนภัยกับบ่ดังนะครับพี่น้องแต่ว่ากะ พากันออกมาเตรียมตัวครับเพราะว่าสัญญาณแจ้งเตือนเพิ่นแจ้งออกมาครับพี่น้อง สัญญาณแจ้งเตือนแจ้งมาว่าขีปนาวุธกำลังเข้ามานะครับมีการยิงนะครับพี่น้องกำลังจะยิงเข้ามานะครับ มื้อเช้านี้กะ สิบโมงครับพี่น้องสิบโมงยี่สิบนาทีครับกะมาอีกครับพี่น้อง แจ้งเตือนมาอีกแต่ว่าสัญญาณเตือนภัยบ่ดังนะครับเมื่อคืนนี้ก็เห็นลูกสกัดสองลูกครับแต่ตอนมื้อนี้ตอนเว้นบ่เห็นลูกสกัดครับพี่น้องนี่ครับคือว่าเขตผมก็ถือว่าปลอดภัยดีนะครับ บ่มีหยังครับพี่น้องเขตผมปลอดภัยดีนะครับเพิ่นก็เฮ็ดงานปกติครับพี่น้องเขตผมปลอดภัยดีนะครับ นี่ครับเป็นรถสีมะเขือเทศครับพี่น้อง คนบ้านเพิ่นก็เฮ็ดงานคือกันนะครับแถวนี้ แต่ว่าก็ปลอดภัยไว้ก่อนคือเอานะครับถ้าเกิดรุนแรงหรือว่าจังไดก็ต้องกันครับพี่น้องนะครับ ก็ต้องหลบนะครับ นะครับเขตผมก็ถือว่าปลอดภัยครับพี่น้องแต่ว่าก็จะบอกบอกสถานที่นะครับ นี่ครับเป็นรถสีมะเขือเทศบ้านเพิ่นจะเอามาไว้สวนแบบนี้แล้วครับพี่น้องเนี่ย เอามาไว้ในสวนเลย คือว่าเป็นบล็อกนะครับบล็อกมะเขือเทศเพิ่นจะส่งเข้าโรงงานเลยครับพี่น้องโอ้เนี่ยพี่น้อง ทุ่มหนึ่งเต็มบัดนี้เพิ่นจะเอารถคันนี้ไปถอยเด้อครับพี่น้องเนี่ยเพิ่นไปถอยมาสองอันคืนนี้แล้วเพิ่นก็จะมาซ่อนใส่นี่ครับพี่น้องซ่อนใส่นี่ บ่คือบ้านเฮาครับทันสมัยครับซ่อนใส่นี่ แล้ววันนี้เพิ่นก็จะเอาตัวนี้ไปซ่อนสองแล้วก็จะมาต่อพ่วงกับไปแล่นไปเทละสี่บล็อกครับพี่น้องเนี่ยครับ สี่อังกะลาอย่างเงี้ยนะครับพี่น้อง แกส่งเขาโรงงานเพิ่นก็จะเอาไปล่างไปคัดอีกเทื่อนึงนะครับ นะครับ เพิ่นจะไปตัดอยู่บนครับพี่น้อง นี่ครับเบิ่งสถานการณ์รอบๆครับพี่น้องจังหน่อยอันนี้จะเป็นสวนมะเขือเทศครับพี่น้อง อันนี้จะเป็นรถหัวหน้าเพิ่นมาครับนี่สวนมะเขือเทศนะครับ นี่ครับ ครับเพิ่นสีไว้เฮียถิ่มเต็มแต่เสียดายหลายครับพี่น้อง บ่าวน้อยก็จะบ่บอกเด้อครับพี่น้องจะบ่บอกว่าตอนนี้บ่าวน้อยอยู่เขตไหนนะครับพี่น้อง เพราะว่าบ่แชร์ตำแหน่งครับพี่น้องบ่แชร์ตำแหน่ง จะบ่บอกเขตมึงครับพี่น้องเฮีย เพิ่นสีแล้วครับไม่ไม่เฮียเต็มแต่เสียดายหลายครับพี่น้องครับ มาบ่ทันพี่น้องเพิ่นสีแล้วแล้ว เพิ่นจะขนมะเขือเทศเข้าโรงงานแล้วก็เอารถเข้าไปจอดก็จะมีรถสีจอดที่ไม่พุ่นแล้วครับพี่น้องรถสีเพิ่นพูนครับพี่น้องเห็นบ่ครับ รถสีเบิ่งครับ อาจจะย้อนเสียงจังหน่อยครับพี่น้องทางนี้ครับ รถสีมันจอดไว้กลางสวนเลย คือว่าเพิ่นครบออเดอร์แล้วเพิ่นก็เซาครับพี่น้องมื้อเนี่ยสำหรับมื้อนี้นะครับ เอาจอดไว้กลางสวนเลยครับรถสี สวนนี้ก็ประมาณร้อยกว่าไร่ครับพี่น้องร้อยกว่าไร่นะครับ นี่ครับ ร้อยกว่าไร่ครับพี่น้อง ก็จะมาอัปเดตสถานการณ์ในพี่น้องเขาฟังคือเก่านะครับ เรื่อง สถานการณ์การสู้รบระหว่างอิสราเอลนะครับ อิสราเอลกับอิหร่านนะครับการยิงมาคือเก่าครับพี่น้อง ก็บ่ได้ถือว่าปลอดภัยแล้วครับช่วงนี้ บ่ได้ถือว่าปลอดภัยนะครับ เพราะว่าเพิ่นยังสู้รบกันคือเก่าครับพี่น้องครับ เขาก็ต้องเตรียมตัวเตรียมพร้อมตลอดนะครับ ตอนนี้สสถานทูตนะครับสถานทูตไทยในอิสราเอลก็ คือว่า ตึกที่เพิ่นอยู่เพิ่นก็ปิดแล้วครับพี่น้องบ่ได้อยู่หม้องเก่าแล้ว เพิ่นบ่ได้อยู่หม้องเก่าแล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นเขตที่ว่าบ่ปลอดภัยครับพี่น้องเพิ่นก็จะย้ายไปหม้องใหม่นะครับแล้วก็มีการอพยพแรงงานไทยเฮานะครับ ผู้ใดที่ว่าต้องการจะกลับบ้านหรือว่าต้องการให้ความช่วยเหลือครับพี่น้อง ให้ความช่วยเหลือเพิ่นก็จะ มีเบอร์โทรให้ครับพี่น้องเดี๋ยวบ่าวน้อยจะเอาเบอร์โทรขึ้นให้นะครับ เอาเบอร์โทรขึ้นในหน้าจอให้ก็ เป็นพี่น้องแรงงานไทยเฮานะครับที่ที่เบิ่งคลิปบ่าวน้อยหรือว่าเป็น พี่น้องทางประเทศไทยเป็นเครือญาตินะครับก็ สามารถที่ว่าส่งเบอร์โทรนี่ให้เพิ่นได้นะครับสำหรับคนไทยที่อยู่ในประเทศอิสราเอลนะครับพี่น้องก็ ถือว่าเป็นห่วงกันครับพี่น้อง เป็นห่วงกันคือเก่าครับพี่น้องถ้าผู้ใดคิดว่าเจ้าของบ่ปลอดภัยก็โทรหาสถานทูตนะครับบางทีนายจ้างเพิ่นบ่ให้ย้ายครับพี่น้องนายจ้างเพิ่นบ่ให้ย้ายหรือว่าเพิ่นบ่สามารถที่ว่า จะย้ายเขาได้จังซี่นะครับเขาก็จำเป็นต้องอยู่แต่ถ้ามันเบิ่งแล้วบ่ปลอดภัยหลายหรือว่าเขาอยากกลับบ้านจังซี่นะครับพี่น้อง อยากกลับบ้านก็ คือว่าโทรหาสถานทูตนะครับพี่น้อง เพิ่นก็มีแผนการอพยพคนไทยเฮากลับบ้านอยู่แล้วนะครับช่วงนี้ ก็คือบ่มีปัญหานะครับนะครับ เพิ่นก็จะส่งแรงงานไทยเฮากลับบ้านคือเก่านะครับ เพราะว่าเพิ่นเตรียมพร้อมไว้แล้วครับทั้งสถานทูตทั้งไอ้แรงงานไทยเฮานะครับเพิ่นเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ บ่ต้องห่วงครับพี่น้องบ่ต้องย้านถ้าเกิดว่ามันร้ายแรงอีหลีเพิ่นก็จะ ประสานประสานงานนะครับพี่น้องหรือว่าเพิ่นก็จะ ประกาศอีกเทื่อนึงครับพี่น้องที่ว่าจะอพยพเขตใดเขตใดกลับนะครับ แต่ตอนนี้ก็เพิ่นก็ให้เปิดให้ข้อมูลครับพี่น้องโทร ผมสมัครใจให้ พี่ให้น้องเขานะครับว่าผู้ใดอยากกลับนะครับ ผู้ใดอยากกลับก็กลับได้ครับพี่น้องเพิ่นมี ช่องทางนะครับ ที่ว่าจะพากลับนะครับก็จะเป็นรถยนต์ครับพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเป็นร้านค้านะครับ จะเป็นรถยนต์นะครับใส่รถยนต์ผ่านทางช่อง ทางที่ว่าปลอดภัยครับพี่น้อง ทางจอร์แดนครับพี่น้องช่วงนี้ ประเทศจอร์แดนนะครับก็จะปลอดภัยที่สุด พา งานไทยเขา ว่าจะกลับบ้านครับแต่ตอนนี้ก็มีข่าวว่าต้องกลับไปแล้วครับสำหรับแรงงานที่ว่ามาวีซ่าก่อสร้างครับพี่น้อง ประมาณ ประมาณยี่สิบสองคนครับพี่น้องยี่สิบสองคนกลับสู่ประเทศไทยแล้วนะครับ แล้วก็มีคนที่ว่าจะประสงค์ ประสงค์ที่จะกลับอีกก็ยังมีครับพี่น้องประสงค์ที่จะกลับนะครับ เพิ่นก็เตรียมตัวที่ว่าจะเดินทางออกจากสู่ทางจอร์แดนครับพี่น้องประเทศจอร์แดนนะครับ ก็ที่ว่าเป็นเครื่องบินที่ว่าน่านฟ้าเพิ่นเปิดเป็นประเทศที่ว่าปลอดภัยครับพี่น้อง สถานการณ์ตอนนี้ก็ยังบ่ปกติครับพี่น้อง ก็ยังสู้รบกันคือเก่าคืนนี้ก็มาลุ้นนำกันคือเก่าครับพี่น้องคืนนี้ก็ มารอลุ้นครับว่าจะปลอดภัยบ่ปลอดภัยนะครับ สำหรับไอ้เหตุการณ์ที่ว่าอิหร่านยิงเข้ามานะครับ ช่วงนี้เพิ่นก็จะบ่ยิงหลายครับสำหรับมื้อนี้นะครับ ยิงมาสองเที่ยเมื่อคืนก็ตีสามนะครับพี่น้อง ตีสามก็ยิงมาอยู่บ่หลายลูกครับพี่น้องบ่ได้ยิงหลายคือเก่าแล้วนะครับ แต่ว่า ไอ้ตอนกลางเว้นนั่นก็มีสัญญาณเตือนเข้ามาแต่ว่าก็บ่เห็นขีปนาวุธมาแถวบ่าวน้อยนะครับแต่ก็ได้ยินเสียงอยู่ อยู่ทางอื่นนะครับได้ยินแต่เสียงนะครับบ่เห็นลูกสกัดอยู่ไกลครับพี่น้องถือว่าอยู่ไกลอยู่นะครับ ก็มาอัปเดตสถานการณ์นะครับพี่น้องสู่พี่สู่น้องเขาฟังนะครับ สงครามนะครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับเดี๋ยวบ่าวน้อยก็จะ เอาเบอร์โทรนะครับเบอร์โทรสถานทูตไทยขึ้นให้อยู่ท้ายคลิปครับพี่น้อง ขึ้นไว้ในท้ายคลิปนี่แหละครับพี่น้อง จะขึ้นให้พี่น้องเขาที่ว่าผู้ใดต้องการที่จะกลับบ้านหรือว่าเดือดร้อนหรือว่าอยากย้ายงาน ไอ้คือว่าบ่อยู่พื้นที่ปลอดภัยแต่บ่อยากกลับบ้านก็จะขอย้ายมาหรือว่าจังใดก็ลองคุยกันเบิ่งครับพี่น้อง จะเป็น เพิ่นบอกว่าเพิ่นจะเปิดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับตอนนี้สำหรับสถานทูตไทยเฮาในประเทศอิสราเอลครับ เพื่อที่ว่าจะช่วยเหลือคนไทยนะครับรับโทรศัพท์นะครับ คนไทยเพื่อแต่ว่ารอรับโทรศัพท์นะครับเพิ่นแต่ว่าเพิ่นบ่ได้อยู่หม่องเก่าแล้วนะครับ บ่ได้อยู่หม่องเก่าที่ว่าเป็นไอ้ ตึกตึกที่เคยอยู่นั่นบ่ได้อยู่ครับพี่น้องมันบ่ปลอดภัยเพิ่นก็เลยย้ายออกไปหม่องใหม่นะครับแต่บ่ได้บอกพิกัดนะครับ ไป ครับพี่น้องครับถามเอานะครับ แต่สำหรับเขตบ่าวน้อยตอนนี้ถือว่าปลอดภัยดีครับพี่น้องแต่ว่าก็รอเบิ่งคืนนี้ครับพี่น้อง จะเป็นแบบใด สัญญาณเตือนภัยจะแจ้งมาบ่เพิ่นจะยิงมาบ่นะครับพี่น้องแต่ว่าพูดถึงว่าถ้าแม่นเพิ่นยิงมานี่ ก็สัญญาณแจ้งเตือนมันก็แจ้งมาก็ต้องได้แล่นครับพี่น้องแต่ว่าบางเทื่อเพิ่นแจ้งเตือนมาว่า จะมาแต่ว่ามันบ่ได้มาเพิ่นก็แจ้งเตือนบอกว่าปลอดภัยแล้วเขาก็เข้าไปนอนได้นะครับต้องเตรียมตัวเตรียมพร้อมตลอดครับพี่น้องสำหรับ สำหรับไอ้ ช่วงนี้นะครับเป็น คล้ายๆกับว่าไอ้สงครามครับพี่น้อง สงครามไม่ปลอดภัยนะครับพี่น้องเขาต้อง เขาต้องระวังตัวเตรียมพร้อมตลอดนะครับ ถึงจะว่าเขตเขาปลอดภัยขนาดไหนแต่กะบ่มั่นใจครับพี่น้องมันก็มีการผิดพลาดได้เนาะครับ บางเทื่อเพิ่นอาจจะบ่ได้ยิงมาทางบ่าวน้อยนะครับแต่ว่ามันอาจจะมีการผิดพลาดอาจ อาจจะสกัดสกัดอยู่นี่แล้วก็เศษ เศษขีปนาวุธหล่นลงสินะครับ บ่สัญญาณเตือนภัยเตือนเขาก็ต้องแล่นเข้าห้องหลบภัยนะครับพี่น้อง แล้วก็ บางทีก็บ่อาจจะบ่ดังนะครับแต่สัญญาณเตือนภัยมาแล้วเขาก็ต้องเตรียมพร้อมไปก่อนนะครับ พอเขาเหลียวเห็นเขาก็ต้องแล่นเลยนะครับ ช่วงนี้นะครับ นี่แหละครับพี่น้องแรงงานไทยเขาว่าเป็นหยังคือบ่ พากันกลับบ้านนะครับพี่น้องก็ คือว่าเขตนี้ก็ปลอดภัยดีอยู่นะครับพี่น้องก็ยังบ่มีคนกลับครับบ่อยากกลับครับ ก็เขตที่ว่าเพิ่นบ่ปลอดภัยเพิ่นก็จะขอกลับไปแล้วนะครับพี่น้อง เพราะว่าแรงงานไทยเฮาเพิ่นบ่ปลอดภัยเพิ่นก็กลับนะครับอยู่ก็เฮ็ดงานบ่ได้นะครับ แต่อยู่หม้องนี้เฮ็ดงานพอเฮ็ดได้อยู่นะครับก็เบิ่งสถานการณ์ไปเรื่อยๆครับพี่น้องสู้ๆครับ และก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับผมแล้วก็ ไอ้ประเทศอิหร่านนำนะครับพี่น้องทางอิหร่านนะครับแรงงานไทยเฮานะครับหรือว่าเขตใกล้เคียงนะครับก็ คิดว่าบ่ปลอดภัยนะครับเพิ่นก็มีหน่วยงานนะครับสถานทูตไทยเฮานะครับ มีหน่วยงานที่ว่าให้ความช่วยเหลือครับพี่น้องเพิ่นก็จะ พาเฮาออกไปทาง ออกไปทางที่ว่าปลอดภัยนะครับออกไปประเทศใกล้เคียงนะครับพี่น้อง อพยพกลับประเทศไทยเฮานะครับผู้ใดมีความประสงค์อยากจะกลับก็ขอกลับนะครับพี่น้องขอกลับได้ครับ ขอกลับบ้านกลับประเทศไทยนะครับแต่จะบ่หลายคืออยู่อิสราเอลครับพี่น้องคนไทยในอิสราเอลจะหลายจังหน่อยครับผมว่านะครับนะครับ ก็สิประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวน้อยก็จะมา อัปเดตสถานการณ์สู่พี่สู่น้องเขาฟังครับ เรื่องสงคราม ระหว่าง อิสราเอลกับอิหร่านครับพี่น้องเขตบ่าวน้อยช่วงนี้ก็ถือว่าปลอดภัยดีนะครับ ยังบ่มี การเสียหายอย่างนะครับแล้วก็คนไทยเขา คนไทยเขายังทันได้มี คือว่าบาดเจ็บหรือว่า เสียชีวิตนะครับถือว่าปลอดภัยทุกคนนะครับคนไทยในประเทศอิสราเอลนะครับตอนนี้นะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับก็มาอัปเดตสถานการณ์นะครับพี่น้องระหว่าง อิสราเอลกับอิหร่านครับพี่น้อง เมื่อคืนก็ยิงมาเทื่อนึงครับ สัญญาณแจ้งเตือนมาช่วงตีสามแล้วก็มื้อนี้ก็ สี่โมงเช้าครับพี่น้อง ก็ถือว่าปลอดภัยดีนะครับเขตเบ้าน้อยนะครับ พอดีมื้อนี้เบ้าเทียนเพิ่นว่าได้เก็บมะเขือเทศเมื่อกินมันพี่น้อง เก็บมะเขือเทศไปไว้กินน้ำมาท่านนะครับ อันที่เพิ่นสีแล้วหลายๆเบาเบาเทียนว่าขี้ฝุ่นมันหลายบ่งามมันมาเก็บเอานี่ครับพี่น้องเก็บเอาสดๆจากต้นเลยเพิ่นว่า นี่ครับ มะเขือเทศนะครับเป็นมะเขือเทศเทศสดครับพี่น้องครับ ก็สรุปแล้วนะครับ ก็ถือว่าปลอดภัยดีนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับพี่น้อง อัปเดตสถานการณ์ก็รอติดตามรับชมต่อมื้อต่อไปครับพี่น้องบ่าวน้อยก็จะมาอัปเดตให้ พี่ให้น้องเขาได้ รับชมได้ฟังนำกันครับพี่น้องสู้มือครับ การสู้รบระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านครับพี่น้องครับนี่ครับ บ่าวน้อยก็ขอขอบพระคุณสำหรับทุกๆท่านนะครับที่เขามารับชม มาติดตามและก็มาเป็นกำลังใจให้แรงงานไทยเฮานะครับที่คอมเมนต์และบ่ได้คอมเมนต์ครับผม ครับสวัสดีครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่ๆน้องครับ สำหรับพี่ๆน้องๆแรงงานไทยเฮาผู้ใดเดือดร้อนนะครับโทรเลยนะครับเบอร์โทรสถานทูตครับพี่น้องเดี๋ยวบ่าวน้อยจะเอาขึ้นให้ท้ายคลิปครับพี่น้องครับ